สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีขนมหาทานยากมานำเสนอกันค่ะ นั่นคือขนมปันปี ขนมปันปีเป็นขนมจากทางภาคใต้นะคะ หาทานค่อนข้างยากกันเลยทีเดียว สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับทำขาย ท่านผู้ชมสามารถนำไปทำขายได้เลย หรือว่าจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำมะพร้าว เนื้อมะพร้าวอ่อน ตามด้วยใบเตย น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี ถั่วทอง งาขาว งาดำคั่ว ไข่ไก่ เกลือ น้ำมัน กะทิ แป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง และแป้งข้าวเจ้าค่ะ พอส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปั่นน้ำใบเตยกันก่อนนะคะ เราจะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมากรองค่ะ เราจะกรองเอาแต่น้ำค่ะ นี่ค่ะ แล้วพอได้แบบนี้ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ แป้งมันสำปะหลัง ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งข้าวเหนียว เกลือค่ะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ถัดมาไข่ไก่ค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเราตีส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะทยอยใส่น้ำใบเตยค่ะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆตีลงไปแบบในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตีให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ พอเราตีมาสักพักส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะนำมากรองค่ะ กรองให้ละเอียดเลยนะคะ และพอเรากรองแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะพักแป้งไว้ค่ะ เราจะพักแป้งเป็นเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ ระหว่างที่เรารอพักแป้ง เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกันค่ะ การขูดมะพร้าวเราใช้มือแมวในการขูดนะคะ ในขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะมาผัดมะพร้าวกันค่ะ ขั้นแรกใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว เราใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเลยค่ะ ถัดมาเป็นน้ำตาลทรายแดง และตามด้วยเกลือนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ และพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราได้ขูดไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดเลยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะผัดจนตัวมะพร้าวเขาแห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราผัดมาสักพักนะคะ เขาก็จะแห้งประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นกันเลยนะคะ พอหลังจากที่เราผัดมะพร้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาทำน้ำราดขนมกันค่ะ กะทิค่ะ ถัดมาตามด้วยเกลือนะคะ สำหรับน้ำราดขนมนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะว่าน้ำราดขนมนะคะ เขาจะมีรสชาติออกเค็มเล็กน้อย แล้วก็มันๆค่ะ ถัดมาใส่แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนการเคี่ยว เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่เคี่ยวจนเขาแตกมันนะคะ เอาแค่พอสุกก็พอค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มสุกแล้วนะคะ พอสุกแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และพอส่วนประกอบเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขนมปันปีกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะเช็ดด้วยน้ำมันบางๆก่อนนะคะ เพื่อกันแป้งติดกระทะ และก่อนที่จะใส่ขนมลงในกระทะทุกครั้ง ให้เราคนแป้งทุกครั้งนะคะ เพื่อกันแป้งเขารองก้นค่ะ พอใส่แป้งลงไปแบบนี้ เราก็จะรอแป้งสุกค่ะ พอแป้งสุกหนึ่งด้านแล้ว เราก็จะกลับอีกด้านขึ้นมานะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกันทั้งแผ่นค่ะ และพอแป้งสุกทั้งสองแผ่นแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นจากกระทะได้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมานำไส้ที่เราได้ทำไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไส้ลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับขึ้นค่ะ แล้วก็พับทางด้านขวา พับทางด้านซ้ายให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ ตัดให้ได้สามชิ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบตามจำนวนเลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก่อนเรานำขาย เดี๋ยวเราจะราดน้ำกะทิที่เราได้ทำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยงาขาว งาดำคั่ว หรือว่าถั่วทอง ได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ราดกะทิลงไปแบบนี้ อันนี้เป็นถั่วทองนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมปันปี ขนมโบราณหาทานยาก สามารถแพ็คขายแบบนี้ได้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรสำหรับทำขายหรือทำทานที่บ้านก็ได้ รับรองว่าติดอกติดใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ